ไป ป๊าดคน เป็นไงบ้างไง ตรงนี้เหรอ
กลับมาเหมือนเดิม
อ๋อนี่ไม่ใช่
บึ้ม
หวานเจี๊ยบเลย เอ
เออไม่ได้เออให้เห็นหน่อยหน่อยเออ
อ เออ
เอาเราอ้อมเราอ้อมไปเราอ้อมไปเราอ้อมไปตรงนี้ก็เข้าห้องน้ำพอเราห้องน้ำเราอ้อมไป
อ๋อ
อ้อมไปก่อน
เอาระวังรถเข้าห้องน้ำ สุขาเคลื่อนที่
อันนู้นเรือ
ป้าคน
อ๋อถ่าย อ่ะหนึ่งสองสาม
ชัดมาก ทุกคนอ่ะอิจฉาเอ้าทำไมไม่เอารถเข็นมาวะ <laughs> รถเข็นหาพับได้เด้
เออคนอื่น <laughs> ค้างรถเข็นไม่ได้ รถเข็นมันไม่ได้ขนาดนี้
พี่กาดเดินนำพี่กาดเร็วดิ
ตรงนี้เห็น ตรงนี้เห็นงองแงงนี่เหอะ
เดินนำพี่กาด
เกือบหมื่น
เดินเร็วกว่านี้ พี่ต่อเขาสูงกว่าพี่ต่อได้นี่
หา
<laughs>
เดี๋ยวเราตามกาดตรงนี้
บริการนำนายพี่ต่อไปไกลๆหน่อยหนึ่งจะไป
คือนำกาดเหรอ
เออ <laughs>
นะ
สนุกไหมครับ
อยากไปแซงไอ้กาดนี้ได้ปะ
ได้
แต่คน
คนก็โปรอยู่
เอา
อย่าระวังเลย
ไอตัวรถเป็น
อันนี้
ไม่เป็นไรครับ
มันค่ะ
นู่นแดง
<laughs>
แดงทั้งคนขับแดงทั้งรถ อย่าง หลบรถเขาหน่อย
ระวังรถนะครับด้านหลังระวังรถนิดนึงนะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณ
เอ๊ แล้วก็จะโล่ง
น้ำปะ
ฟ้าน้ำดื่มเนี่ยเราก็จะโล่ง
อ๋อ คือ
นู่น
พี่ต่อฟิลมันคืออันเฮามาเล่นบุญพระเวทเลยแหละ <laughs> เพลงอ่ะเพลงเออเป็นพระเวท
ฮะ เออเฮ้ยนี่ เฮ้ย
อ๋อ อ๋อ ตื้อตึง <laughs> ตื้อตึง
เออ นั่นแหละช่องนี้แหละ
เราพยายาม
สะพานไหน สะพานเจ็ดสีนู่นนู่นนู่น สวยไหม เออเจ็ดสีอีกแล้ว
เราอยู่อย่างนี้ครบ7 สีแล้วกลับ ไม่ต้องไกลเออ
เออ เอาเลยชอบคน ทำในหนด
จะเสีย น้ำตาขอบคุณนะครับ
หนึ่งการนะครับขออนุญาตหนึ่งการขออนุญาต
ขอถ่ายรูปลูก มากมาย
เดินย้อนอย่างนี้กลับมาขอสักช็อตได้ไหม พี่ต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาพี่ต่อถ่ายอยู่อะ
เออ
โอ้โหอันนี้สวยนะเนี่ย
สีม่วงพอดีเลยสวย
เอามา
<laughs> อะต้อมเมื่อกี้ก็ขาเคล็ดแล้วนะ ขาก็เดี้ยงแล้วมันจะเอาคอเดี้ยงอีกเหรอ <laughs> โอ้โห
จับคอจับเออจับขาไว้เออนั่นแหละ อ่ะหลังตรงหลังตรง
ดักโต
จับขาไว้จับขาไว้ 3 4 ไม่จับมันไม่จับหรอก ไม่ที่จะข้อแล้วไม่จับหรอกขา รัดรัดรัดไม่กำกำเลยกำขา
คนเริ่มหลาย
กำขาเลยกำ
โอ้ยมองสาวด้วย โอ้โห มองจนแบบจะล้มลงมาแล้ว ไปตรงพระมหา
ต่อ
มหาสารีนี่โอ้ ชอบ
ถ่ายรูปถ่ายรูป ไปดูสลิงไหมว่าเส้นใหญ่แค่ไหน
โอ้โห ไป สวยมากเลยพี่ต้อมพอดีสีม่วงพอดีเลยค่ะ เออ เอาลงไหน
แต่น้องอ้วนรู้ออกเลยนะว่าน้องอ้วน
แล้วมันเป็นสิ่งที่เขาไม่ทำได้แล้วไม่ลง
ลมลูกเสื้อลูกผม ทำหน้าแบบนี้ไม่ได้เลย
ไหนไป
ได้บอกว่าชวนไปดู
<laughs>
ถึงแล้ว
จริง
ว่าง จะวิ่งไปไหนครับนายกินน้ำไหม
ไปกินน้ำไหมครับ
ไปไหนลูก หลงนะหลงนะ
นั่นนั่นนั่นเออไว้ค่อยๆเรื่อยๆอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอเคอ่ะ จะตั้ง เดี๋ยวยาวๆแปลก
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย
กลับแล้ว เราวิ่ง เพราะมันชัน
ชอบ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  ดีมันคือมันมี belt หรอกถึงได้กล้าเล่นเมื่อกี้ไม่งั้นหกนู่นไปแล้ว
ไม่นะขามันยาวแบบไอเด็กคนนั้นน่ะแม่งเกือบคว่ำเลยมันเอาขาลงพื้น เห็นเร็วๆอย่างเงี้ย
จริงจริงอันเนี้ยมันบอกว่าใช้ได้ถึง7-8 ขวบ6-7 ขวบแต่ถ้าไอ้7-8 ขวบถ้ากับ7-8 ขวบมันยาวลากดิน
เนี่ยขามันยาวมันอยากดึงมันอยากจะเลยมันหันซ้ายหันขวาแล้ว
โอ้
มันก็จะเปลี่ยน